หารายได้สมัครงานอาชีพใหม่ในโลก Metaverse มีอะไรบ้าง ถ้านึกถึงการสมัครงานในยุค Gen X เราก็จะนึกถึงการเดินทางไปสมัครตามที่ต่างๆ บางทีก็ถ้าเราเรียนจบเราก็จะเห็นแปะบอร์ดอยู่ที่มอ แต่ว่ายุคนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ การหางานในยุคปัจจุบันสามารถ work from home สามารถหาทุกอย่างได้ในอินเทอร์เน็ต วันนี้นะคะเราไปดูกันค่ะว่าในโลก Metaverse เราจะหางานกันยังไง มีอาชีพอะไรให้เราทำกันได้บ้าง บริษัทต่างๆในโลก Metaverse กำลังเปิดรับสมัครพนักงาน ซึ่งแน่นอนว่าสาขาวิชาแรกที่ต้องการก็คือวิชาที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ พวก Engineer Developer ผู้ทำหน้าที่เขียนแพลตฟอร์ม Metaverse แต่ยังมีงานอีกมากมายให้เราทำถึงแม้ว่าเราไม่ได้จบสาขาคอมพิวเตอร์ วันนี้จะพาไปดู 5 อาชีพใหม่ใน Metaverse ค่ะ อาชีพแรกดูแล community ทำหน้าที่ประสานงาน จัดการใน community เช่นเราเป็นผู้จัดการฝ่ายดูแลลูกค้า เป็น moderator ที่ปรึกษาใน Twitter หรือใน Discord ต่างๆ งานแอดมิน Discord Twitter เป็นที่นิยมมาก ค่าแรงก็ดี ทำงานเป็นพาร์ทไทม์เดือนหนึ่งได้ประมาณ 5,000 บาท ทำประมาณ 4 วันค่ะ 2. Builder Builder นี่คือเป็นนักสร้างเกม หรือเป็นนักออกแบบเกม หรือก็คิดกลยุทธ์เกม คิด quest และ reward ต่างๆ ส่วนนี้ก็เป็นที่นิยมเช่นเดียวกัน โดยทั่วไปรายได้ก็จะแบ่งกับเจ้าของ Metaverse โดยเป็น Profit Sharing 3. เป็น Creator เป็นผู้ออกแบบ NFT ในเกมหรือใน Metaverse คือใน Metaverse เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า 2D และ 3D Asset ซึ่งก็คือตัวอวตารเอง ตัวสภาพแวดล้อมต่างๆ ตัวเสื้อผ้าหรืออาวุธต่างๆที่ใช้ในกิจกรรม รายได้ของอาชีพนี้จะมาจากการขายพวก NFT เหล่านี้ใน Marketplace ค่ะ 4. เป็น Performer งานนี้ก็คล้ายๆกับ Creator แต่ว่าทำงานแบบ Real Time งานสดไม่ใช่งาน Creator ที่ทำงานหลังบ้านเสร็จแล้วค่อยมาอัปโหลด จะเป็นงานเช่นแบบนำทัวร์ เป็นสตรีมเมอร์ เป็น VTuber เป็นวิทยากร life coach ต่างๆ หรือเป็นผู้บริหารจัดการอีเวนต์ใน Metaverse ค่ะ รายได้ก็จะเหมือนงานบริการที่คิดเป็นจ็อบๆไปค่ะ 5. เป็น participant เช่นเล่นเกม Play to Earn เป็นนักเก็งกำไร ซื้อที่ดิน เทรดเดอร์ ซื้อเหรียญ เข้าร่วมเป็น scholar ในกิลด์ต่างๆ รายได้ของกลุ่มนี้ก็จะมาจากหลากหลาย เช่นมาจากการขาย NFT ที่ได้มาจากการเล่นเกม ได้แบบ Profit Sharing ที่แชร์กับเจ้าของ Metaverse หรือได้มาจากการซื้อขายแบบเก็งกำไรแบบ Arbitrage อย่างไรก็ตามนะคะทุกคน ทักษะสำคัญที่สุดที่จะเข้าไปอยู่ในโลกใบใหม่นี้คือทักษะทางด้านภาษานะคะ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษค่ะ จบไปแล้วนะคะ 5 อาชีพ ถ้าชอบฝากกดไลค์ติดตามด้วย เจอกันในคลิปหน้านะคะ